สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำฟรุตเค้กแบบเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำเลยค่ะ หอมเนยเป็นเนื้อบัตเตอร์นะคะ เครื่องก็จะแน่นมากค่ะ เตรียมพิมพ์ก่อนนะคะ ทาเนยให้ทั่วพิมพ์ รองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์อย่างเดียวค่ะ เตรียมถั่วต่างๆ แล้วก็ผลไม้แห้ง หั่นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ได้ค่ะ เอาผลไม้อบแห้งที่ชิ้นใหญ่มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ เลือกผลไม้อบแห้งที่เราชอบเลยนะคะ ใส่ลงไปในเค้ก แป้งสาลีผงฟูเกลือคนผสมให้ส่วนผสมกระจายทั่วๆ ไข่ไก่ตีให้เข้ากันไว้ค่ะ พักไว้ก่อนค่ะ ตั้งไฟนะคะ ใส่เนยสดลงไปเลยค่ะ ตาลทรายแดงจะทำให้เค้กสีสวยค่ะ ผลไม้อบแห้งที่หั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ น้ำส้มคั้นจุดไฟเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะ จะต้มต่ออีกประมาณ สามถึงสี่ นาที ระหว่างนี้ต้องคอยคนไม่งั้นจะไหม้ติดก้นหม้อได้นะคะ ครบ สี่ นาทีปิดไฟเลยค่ะ พักจนเย็นสนิท ตักแบ่งออกไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ ใส่ถั่วที่สับไว้ลงไป คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้นะคะ คนผสมให้เข้ากันดี ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ คนผสมจนไม่เห็นเม็ดแป้งสีขาว วอร์มเตาอบไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบ นาทีนะคะ ใช้ไฟบนล่างค่ะ หลังจากที่หน้าเค้กสวยใช้ได้แล้วก็เอาฟอยล์มาปิดหน้าเค้กไว้ทำให้หน้าเค้กไม่แห้งแล้วไม่ไหม้เกรียมเกินไป หลังจาก เจ็ดสิบห้า นาทีผ่านไปเช็คดูว่าสุกหรือยังพักไว้ให้เย็นนะคะ ปิดหน้าเค้กนำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งคืนรสชาติจะดีขึ้น